จะได้วะ
โอปอได้ทาน มะม่วงสุกนะคะ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ เดี๋ยวพี่มุกจะได้กินพิซซ่ามะม่วง
ให้มั่งดิ
ค่ะ
น้องจ๋าถ่ายให้หน่อยดิ
ยาย โอ้ยอย่าดูดลูก
ไม่เอาไม่เอา เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้คุณแม่เมย์นะคะ วันนี้มาเยี่ยมน้องโอปอนะคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ วิดีโอก็ได้ค่ะ ใส่ยังไงใส่งวงหรือใส่ปาก
อันนี้แม่เมย์นะน้อง นี่คุณแม่เมย์
ถ่ายให้หนูหน่อย
ถ่ายวิดีโอนะคะ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย โอปอแม่เรียกแม่เรียกแม่เรียก
<laughs> แม่อ้อยเรียก อร่อยอร่อย
รักหนูรักหนูรักหนูไม่เคยป้อนช้างเลยลูกเที่ยวแรกในชีวิตของแม่เลย พอแล้วพอแล้วแม่ถือให้ถือให้แม่ป้อน ไอเมย์ไปไหน วันนี้ลูกมา มาทางนี้มาทางนี้ถ่ายร่มๆแสงจะอ่อนสวยมัน
เห็นดอกไม้ด้วย
ฝั่งนี้ดอกไม้สวย <laughs> คุณแม่หมั่นเคี้ยวใช่ไหม
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นๆป้าหลบหน่อยจะถ่ายรูป โอเคค่ะ โอ้โหหมดกันอากาศ โอ้โหเอาเองเลยเหรอ
<laughs> หมดแล้ว ส่วนน้องมุกดาก็จะทานเป็นมะม่วงนะคะ พิซซ่าหน้ามะม่วง <laughs>
โอปอจ๋า
นี่นะคะแม่เมย์
ขาวค่ะหนู
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ คุณแม่เตรียมอุปกรณ์นะคะ มาทำพิซซ่าให้น้องช้างทานนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพิซซ่าหน้ามะม่วงนะคะสำหรับน้องมุกดานะคะ เดี๋ยวจะลองให้มุกดาทานนะคะ ว่าน้องมุกดาจะทานหรือไม่นะคะ แต่ปกติแล้วมุกดาจะทานของง่ายนะคะ กินไม่เลือกนะคะสำหรับหญิงมุกของเรา นะคะ คุณแม่เตรียมมาบอกว่า50แผ่น นะคะนี่
อ้าวหนูถ่ายให้น้องคนนี้ทีที่ไม่ค่อยเก่งก็
<laughs> เดี๋ยวมุกดาออกมากินพิซซ่า เดี๋ยวพิซซ่าสุกก่อน
ทำไมไม่แต่ละบ้านน้อยดูไม่มั่ง
ไหนไหนอะ
เอินปาก
test test test
แต่เนี่ยแต่มุตะหามุตะหยังเขามากินเนี่ย
ชีสชีส ชีสชีส
ชีส
อ่ะหนึ่ง
เอินสร้างเป็นหยังล่ะ อันนั้นแม่ให้
บุญมา บุญมากินชีสชีสยืน
ประกาศยังสร้างมีจากหลังเดียวนี่
เยอะเยอะเยอะ
นี่นะอันมานี่แน่มานี่แน่
เอาจานมานำเด้อ
เนี่ยนางกับคนสร้างมานำมานางมาทั้งคู่เลยมาทั้งคู่ มันรอเปิดเจ๊ไปแน่
เอาจานมาด้วยอาจารย์มาด้วย อาจารย์แป้นแบนอ่ะ อาจารย์แบนแบน
อันที่อยากจะถ่ายคลิปไปยังหน่อยไปกิน
ได้แล้วบางทัน
บ่แม่มันอยู่บอกข้างหลังตา
เดี๋ยวเรามาดู
แอบไม่เอากันด้วยเนี่ย
พิซซ่าหน้ามะม่วงนะคะ อันนี้สำหรับน้องมุกดา นี่
มีมะม่วงแล้วเหรอ
นี่แล้วค่ะ
แต่มันร้อนค่ะตรงนี้มันยังร้อนอยู่แป๊บนึง
อร่อยมากค่ะแม่เมย์ ติดใจแล้ว
เดี๋ยวควานก็จะติดใจด้วย
มันยังร้อนอยู่น้องจะกินได้เหรอ
มันร้อนนะคะ
โอ้ยยังร้อนอยู่เลย
เดี๋ยวรอให้เย็น
จับมันแยกออกจากกันได้ปะ
ให้เขากินไปก่อนดีไหม
น่ะใส่พัดลมน่ะ
พัดลมปลั๊กก็เสีย
ตายแล้วนี่คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นมาสวัสดีก่อน มาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน อันนี้สวัสดีครับเป็น สวัสดีครับก่อน ครับก่อน
น่ารักอ่ะ
ครับ ครับดีๆ
สวัสดีครับ
ครับก่อน ครับก่อน
ครับสวัสดีครับ ครับก่อน
ครับก่อน ครับ
ทางนู้นทางนู้น ได้ข้างเดียวอ่ะ
ใจเย็นลูกโอ้โดนระวังระวังฟันนะคะแม่ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับก่อน ครับ โอเค เรามาลุ้นกันว่า มุกดา มุกดาจะกินพิซซ่าหน้ามะม่วงไหมนะคะ หิว <laughs> มะม่วงยังร้อนอยู่
เดินใกล้ๆหน่อย
<laughs>
แม่ไปตีลูกน้องเมย์ ป้อนหันหน้ามาด้วยเอาเดี๋ยวไปปาดแล้ว ระวังมีดป้าระวังมีดโดนงวง ที่หัน โอเค
มุกดาใจเย็นลูก ต้องกราบขอบพระคุณแม่เมย์มาก ๆ เลยนะคะ และแม่อ้อยนะคะ
ไหนลองสิลูก
<laughs>
ร้อนร้อน
อืมยังหอนอยู่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมลูกให้มันเย็นก่อน ยังไงดีอะ
โอ้ยังร้อนจริงๆอ้อแต่ ฮะ มันก็ไม่ได้ร้อนมากน่ะ
ลุงอาปากลุง
อ่ะใส่ปากเลยได้ไหม
ลุง
อะปาก
อาปากบุญ
อ่ะอ่ะ
มันรู้แล้ว
อ่ะอ่ะ
มันรู้แล้ว
อ่ะอ่ะ
โอเคจะกินของง่าย
ทำไมอ่ะ
ซิมเบิ้งเขาสิติดใจ
บุญ บุญอาปากลุง
คือไม่กินไม่กิน
มุกบุญอาปาก
อุ้ย
เขาต้องมีชอบอะไรสักอย่าง เนยหรือเปล่า มะม่วงยังเอาเลยอ่ะ
เขากินหมดทั้งขนม
ปกติเขาจะกินนะคะ ขนมปังหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะกิน
อาจจะเป็นชีสไหม
ชีส ไม่แน่ใจนะ
กินไหมอ้อย ไม่รู้ ว่าร้อนหรือว่าเพราะชีส
ไม่กิน
เออไม่กินเนาะไม่กินใช่ไหมแล้วเราเอาแต่มะม่วงกิน
มะม่วงกิน
เอาแต่มะม่วงเอาแต่มะม่วง
หนูลองสิลูก เอาไงดิ ลองได้ไหม
บุญละบุญเดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมา
ไงแตะแตะแตะแล้วไม่เอา แสดงว่าไม่กิน
ร้อน
นิสัยช้างป่าของเขาแหละเขาไม่เคยได้กลิ่นชีสป่ะ
น่าจะชีสด้วยมั้งกลิ่นชีสกลิ่นมายองเนสแม่ใส่มายองเนสไหม
มายองเนสอ่ะมายองเนสอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ได้ใส่
เอามะม่วงไปให้
ลองมะม่วงที่ทีนี้
บุญ
ป่ารอเดี๋ยวเราเอามะม่วงลูกเอามะม่วง
นี่นะบุญ บุญ มาบุญ
เอามะม่วงอ่ะ
แม่ลองหยิบมะม่วงไปเลยก็ได้ลูกนึงหยิบไปเลยลูกนึงน่าจะกินได้ทั้งลูกแหละ
<laughs> เหมือนได้กินอย่างว่าแหละ
ไม่ต้องเหมือน
ลองมะม่วงเป็นลูกดิ
แสดงว่าไม่สำเร็จ
งั้นแสดงว่าไม่ชอบ
แม่ว่ามันร้อนมากกว่าใจเย็นแม่แป๊บรอแป๊บ
ลองมะม่วงที่ทีนี้เอาใช่ไหม
ได้ก่อนแล้ว
น้ำลายออกมาเลย
ค่ะ
เรียบเลยอ่ะเรียบเลย <laughs> กิน
น้ำลายเลยนะลูก
วันนี้แม่เมย์มานั่งช้างนะคะ แม่ฟ้านะคะ เชือกนี้แม่ฟ้า